สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พามาชม ใบกะเพรา ใบโหระพาที่ปลูกเด้อค่ะเด้อ กำลังงามค่ะ นี่ใบโหระพา ที่เอากิ่งมาปักชำค่ะ อันนี้ใบกะเพราค่ะ เอากิ่งมาปักชำคือกัน นี่ค่ะ แต่ก็สิมีเม็ดนิดหน่อยค่ะปนมา แต่ส่วนมากสิเป็นกิ่งค่ะ นี่ค่ะ กะเพรา มะเขือค่ะ อันนี้ต้องจะเป็นมะเขือคืนค่ะ มีหนาม มีหนาม บูน อันนู้นใบโหระพาค่ะเพื่อนๆ ต้นมะนาวที่ตัดกิ่งออก รัดยอดขึ้นมาค่ะ ใบกะเพรางามๆค่ะ ตัดไปผัดหลายเทื่อแล้วค่ะ ใบกะเพราสวนน้อยๆ สวนน้อยๆ สวนเล็กๆ งามค่ะพี่น้อง งามๆ เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ ใบโหระพากำลังงาม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งอัน ดอกพุดซ้อนที่ปลูกเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพุดซ้อนที่ปลูก ที่เราเอากิ่งไปปักกับน้ำ แล้วเราก็เอามาปลูกค่ะ ยอดเดินดีค่ะ แตกยอดดี นี่ค่ะ ต้นนี้เอามาจากที่ปลูกตรงกะเพราค่ะ ยอดมันบ่ค่อยออก บ่แทงยอด ก็เลยเอามาปลูกในกระถางนำกัน นี่ ก็เลยเพิ่งเอามาปลูกค่ะ เมื่อก่อนปลูกในตรงอันใบโหระพาครั้งแรกก็งามๆค่ะ ปลูกไปปลูกมา ยอดมันบ่ออกมาค่ะ บ่ค่อยงาม เลยมาปลูกใกล้ๆกัน นี่ค่ะ ยอดพุ่งดีขนาดเลยค่ะ อยู่ในกระถางนี่ นี่ค่ะ ยอดพุ่งดีครับ รากเดินดี งาม นี่ค่ะต้นจำปีเตี้ย เตี้ยบ่สูงส่ำเอวเลยค่ะ ยังบ่ออกดอกอยู่ค่ะนี่ ต้นจำปีเตี้ย ต้นจำปีเตี้ยค่ะ นี่ค่ะ มีสองต้นค่ะเพื่อนๆ แตกยอดดีคือกันค่ะ แต่บ่ทันได้มีดอกค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นต้นมะลิค่ะ ต้นมะลินี่ตัวปราบเซียนเนี่ยค่ะ บ่งามแล้วก็เลยเอามารวมกันค่ะนี่ มารวมกันเป็นกระถางเดียว มันทันได้แตกยอดอยู่ค่ะ บางต้นก็แตกยอด ปลูกยากค่ะ มะลินี่ปลูกยาก นี่ค่ะ มะลิปลูกยากค่ะ บางต้นก็แตกยอดดี บ่มีดอกเลยค่ะ เมื่อก่อนดอกหลายหลาย ปลูกไปปลูกมา บำรุงจั่งใดก็บ่ค่อยงามค่ะ หนอนก็กิน แมงก็ลง เพลี้ยก็ลงค่ะเพื่อนๆ ปลูกลำบากคือกันเด้อ ต้นมะลิ มะลิ มะลิซ้อน มะลิลา กับรดน้ำ พาเพื่อนๆมาเบิ่ง ยอดพุ่งดีขนาด แปลว่ารากเดินดีค่ะ ปลูกในกระถาง เราเอากิ่งอันนี้ เราเอากิ่งไปแช่น้ำแล้ว รากงอกแล้วเราก็มาปลูกลงดินค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาเบิ่ง ต้นจำปีเตี้ยค่ะ ในภาพนี่ออกดอกแล้วป่านนี้ แต่ว่านี้บ่ทันได้ออกดอกเลยค่ะเพื่อนๆ สูงละ สูงเพียงเอวแล้วค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่มารับชม เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ